ภารกิจการเอาตัวรอดในป่านะครับ ด้วยการใช้ฟืนนะครับในการหุงหาอาหารนะครับ โดยที่นะครับให้เด็กๆนะครับได้เรียนรู้นะครับ การเอาตัวรอดนะครับในป่าไปด้วยกันนะครับผม ก็แนะนำก่อนนะครับ อันนี้นะโทนี่หมวกฟางนะครับ สมาชิกนะครับ แล้วก็คนนี้ชื่ออะไรนะฮะ
น้องนิวมือใหญ่
น้องนิวนะครับ คนนี้นะครับ น้องโต้นะครับภารกิจวันนี้นะครับ ฟังกันดีๆนะครับ เด็กๆ เราจะต้องเอาตัวรอดในป่า สมมติว่าเราไปติดป่าใช่ไหมครับ แล้วเราไม่มีเตาแก๊สไม่มีอุปกรณ์ในการทำอาหารนะครับ เราจะต้องหาฟืนนะครับ เพื่อมาก่อกองเพลิงก่อกองไฟนะครับ ในการทำอาหารกันนะครับพร้อมไหมไปหาฟืนเพื่อมาก่อกองไฟกันนะครับผมตามมาครับเด็กๆ เราก็จะเข้าไปหาฟืนนะครับ เพื่อมาก่อกองไฟ เดี๋ยวเราจะก่อกองไฟกันตรงไหนดี เราต้องหาที่ที่มันโล่งๆหน่อยนะครับ ตรงนี้ดีไหมเดี๋ยวเราจะก่อกองไฟกันตรงนี้นะครับ
เห็นในคลิปเขา อย่างแรกก็ต้องเอาฟืนมาอันนี้ก่อน เอาไม้มา
ครับ นะเอามาสุมไว้เอาไม้มาสุม
เอาไว้
โอ้ไม้เยอะเลยเนี่ยครับ
อันนี้จะเอาไว้ ถ้าไม่มีไฟใช้ก็ต้องใช้ก้อนหินขุด อันนี้ก็จะป้องกันตัวเอง
ใช่ เนี่ยครับเด็กรู้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปหา ฟืนนะครับ เดี๋ยวเราจะหาฟืนเตรียมไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ เดี๋ยวเราจะกินข้าวต้มกัน หาไม้มาครับ หาไม้มาใส่กองฟืนใช่เลยครับ
นี่ไม้เนี่ย
ได้ครับได้ครับได้เลย
อุ้ย
อันนี้เป็นกองเพลิงสำรองนะครับผมเอาไว้สำหรับถ้าเกิดเผื่อไอ้ตรงนี้มันไม่พอใช่ไหมเราก็เอาตรงนี้เติมได้โอเค แต่ต่อไปเราต้องมีที่วางไอ้นี่ครับ ที่วางหม้อที่วาง ภาชนะนะครับ ในการที่จะจุดเพลิงจุดไฟแล้วก็มีหม้อขึ้นมาลองนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอิฐกันดีกว่าครับน้องนิวไปแล้วครับผมนะครับไปตามหาอิฐกันนะครับไปก่อนอื่นต้องไปเอาไอ้นั่นมาก่อนครับกระเป๋าครับกระเป๋ามันจะมีกุญแจรถอยู่ครับกระเป๋าสะพายข้างของคุณพ่อสีดำครับไปเอามาอันนี้อยู่ปออะไรนะครับ
ป.3
โรงเรียนอะไรฮะ
อนุราช
โอเคครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราออกออนทานนะครับ ไป หาอิฐกันนะเรารู้แหล่งมีอิฐอยู่นะครับเป็นสถานที่ก่อสร้างเดี๋ยวเราไปเอาอิฐกันนะครับเด็กก็ปิดประตูเปิดประตูให้นะครับผมไปขึ้นเลยครับเด็กๆ
อาตูดาตาชิกาปู
จะมาขออิฐ เสียอิฐแตกหน่อยครับ จะเอาไป ก่อกองไฟ อิฐแตกเอาไปก่อกองไฟ <laughs> ตรงนี้เลือกเลยเอาไหน เอาไปก่อกองไฟเร็ว น้องนิวเลือกไปเร็วเอาไปก่อกองไฟน่ะเอาแบบ
ต้องดูระยะมันก่อน
ดูยังไง
ต้องใช้นี้
ดูยังไง ไหนอ่ะหยิบไปคนละอัน
น้องนิวว่า
พ่ออันนี้ไงอ่ะ ไหนน้องโต้ไหน โต้หยิบไปอันนึงคนละอัน
ตัวอันนี้
เอาหยิบเลยอันนั้นออกก่อนโอ้โหโต้อันใหญ่เลยเหรอ
มีตะปูด้วย
โต้อันยาวเลยเหรอระวังตะปูนะ อันยาวเลยนะน้องโต้ เอาไป
ยกไหวอะ
ไหวไหม
ไหวดิ ไม่ค่อยหนักด้วย
ที่น้องนิวดูคลิปเขาต้องใช้กี่อัน
มันเขาไม่ได้ใช้อ่ะเขาใช้แบบอะไรนะไฟแช็ก
เหรอ เอาอีกไหมเอาอีกไหม
แค่นั้นพอหรอก
เอาอีกเผื่อไว้เอาอีกคนละอันไป
ได้ไม่หนัก
นะครับอันนี้อันยาวไปเลยเอาไป
น้องในว่านี้ แต่ว่าดีไม่ได้ค่อยดักเท่าไหร่
อ๋อต้นน้องนิวยาวเลยเหรอเอามาเร็วไป เอาใส่ มืดแล้วเร็วเดี๋ยวเราหิวข้าวกันนะเราจะไม่มีข้าวกิน
โอ้ยสั่ง ซื้อตลาดก็ได้จบ
ไม่ใช่เราอันนี้เราเป็นเราหลงป่าไงเราภารกิจเราคือหลงป่าแล้วเราก็ต้องหาอาหารกินเอง
หลงป่าที่ไหนเราก็อยู่จากบ้านทั่วนี่แล้วเราจะมีรถไปไหนล่ะ
มันเป็นภารกิจไงคะ
ไม่
ไปเร็ว
เอาต้องขึ้นตรงอื่นได้ไหมพี่ไม่เปิดให้
ไปครับเรียบร้อยนะครับได้อิฐมาแล้ว เดินทางกลับนะครับผม นี่ครับก็เป็นซุ้มคนซ้ำคนงานนะครับผมกำลังก่อสร้างอยู่ ที่พักนะครับผม ต้องไปหาอันนี้ก่อนครับ หาหม้อกันครับเรายังไม่มีหม้อเลยนะ ยังไม่มีหม้อเลยครับเด็กๆเราต้องมีหม้อด้วยแล้วก็ต้องมี อุปกรณ์ในการในป่านะครับผมเดี๋ยวเราต้องไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆก่อนนะครับเดี๋ยวไปตามคุณแม่มาช่วยนะครับผมนะครับคุณแม่น่าจะมีความเชี่ยวชาญในการทำ
ไม่ใช่พี่อ้วน
อาหาร ฮะ
พี่อ้วน
พี่อ้วนคือคุณแม่เหรอครับ <laughs> โอเคป้าเดี๋ยวตามคุณแม่ก่อน ไปกันนะ <laughs> ไปนานนะคะฝากคุณแม่จะเดินมาไปเร็ว พี่นิวอยู่คนเดียว <laughs> ไปดีกว่าไป เข้ามา
ไม่
คุณแม่ไปแล้ว ตกลงว่าเขาจะทำอาหารกินกันในป่า
ไปไหน
ไปซื้อหม้อจะทำอาหารกินในป่า
พรุ่งนี้นี่มาทำอะไรตอนกลางคืนยุง
ก็เอาซอฟต์แวร์ไปด้วย
พรุ่งนี้ตอนเช้าทำข้าวต้มยังดีกว่าอีก
เอาเหรองั้นมันไฟมันก็ไม่สวยเลย ก็ปกติเขาจะปรุงอาหารเย็นกันไง
เออมันไม่เหมือนที่อื่นนี่ยุงเยอะ
แล้วก็เจ็บตัว
จะดูอะไร
เจอให้โตกิน
เฮ้ย
<laughs> โอเคครับเพราะงั้นคุณแม่เบรกไว้นะสรุปว่าก็คือเลื่อนเป็นพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับถึงจะทำภารกิจได้นะวันนี้เราเดี๋ยวเราไปซื้อหม้อซื้ออุปกรณ์
ถ้าเกิดจะทำตอน5 โมง5 โมง6 โมงนี่มันกี่โมงอะ
กี่โมงละ
6:30
6:30แล้วมืดไปนะครับงั้นเดี๋ยวไปซื้ออุปกรณ์มาก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามืดนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำอาหารเช้ากินกันโอเคไปลุย นะครับก็ถึงแล้วนะครับผมนะครับเราจะไปกันที่ DIY นะครับ เป็นสถานที่ที่ มีของเยอะแยะเลยนะครับ ไป DIY กันนะครับ นี่แหละครับฮอป โลไฟ เดี๋ยวเราไปหาอุปกรณ์ ในการทำครัวกันนะครับผม มีอะไรบ้าง หม้อ ช้อน กระทะ นี่ไงหม้อสนามต้องประมาณนี้แกนะ
มันหนาดีใช้กับฟืน
อันนี้ต้มไหม หนาๆใช้กับฟืนได้
หรือจะเอาอันนี้
stainless steel เหมือนกัน
หรือจะเอาอันนี้ แต่มันดูหนาอันนี้มันดูกลม
นี่มัน อ่ะนี่แล้วกัน ก็หม้อนี่ไม่เอาเหรอเนี่ยเอาไว้ต้ม
ก็นี่ไง
เนี่ยไม่อันนี้ต้มข้าวอันนี้ต้มอย่างอื่น
ก็นี่ต้มข้าว
อันเนี้ย
ต้มอย่างอื่นเพราะว่าเวลาบางทีถ้าหุงข้าวสวยอะมันจะมีฝาปิดมันจะเทข้าวสวยได้
เหรออันนี้เอาไหมอันนี้เขาใช้กันเห็น
ทำไม
<laughs> ตะหลิวอยู่ฝั่งนู้น ปิ้งปลาดีกว่าเว้ย
เราเอาไว้ลองกับฟืนก็ได้
เออเดี๋ยวไปซื้อปลาทูมาด้วยไงปลาทูมาปิ้งเนี่ย
ปลาทูสดน่ากิน
เออเอามาปิ้งกัน เหรอ อันไหนอ่ะอันใหญ่เลยเหรอ เล็กไม่พอกินอันใหญ่แล้ว ทำสองอย่างเลย <laughs> เดี๋ยวเอาปลามาปิ้งกินด้วยนะครับเอาสองอย่างเลยแล้วกัน นี่ครับแบบที่วางกับพื้นแล้วก็ที่หนีบ กลับด้านไปกลับด้านมาเอาแบบสองแบบ เริ่มเยอะครับอุปกรณ์ เดินป่าของเราเริ่มมีเยอะ อ่ะ มาครับ นี่ครับก็ต้องเอาตัก เอาไปสองอันเนาะไอ้ที่ตักอ่ะสองอัน แล้วก็ตะหลิว อันนึง นี่ครับที่ปลา อ้าว นี่ครับก็ใส่ไว้นะครับผมของเต็มเลยนะครับ1,200นะ 1,200 กว่าบาท ไปครับ เดินทางกลับนะครับ ไปครับออกเดินทางกลับ นะครับก็ถึงบ้านแล้วนะครับ
ปัดปัด ปัด
แต่ไม่ได้ไม่มีกุญแจ
ฉันก็เห็นน้องงานแหละ
ก็รอคุณแม่เอากุญแจมาให้นะครับ
ชีดา ชีดาจะฟรีเดฟอ
น้องนิวพร้อมไหมคะ
พร้อม
โอเค
พร้อมจะไปเจอหมูแคะ
อันนี้จะเอาตัวรอดในป่าใหญ่ๆได้ไหม
ขี้เกียจ
<laughs> หมูแค่อะไรล่ะ
หมูแคะหมูแคะหมูแคะเอาไปทำหมูกระทะได้
โอ้ย <laughs> ไม่ใช่หมูเด้งเหรอหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งเลยอัมบะดูบาซา ฮับปะดูบะดี
ทุกคนเดี๋ยว ใกล้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำ
ถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องทำการ ไปซื้อ ปลาทู จะไปปิ้งกินนะครับผม นะครับก็เดี๋ยวเราเป็นตลาดแม่กลองนะครับอันนี้คือ โรงพยาบาลอะไรนะ พระพุทธเลิศล่านะครับจังหวัดสมุทรสงครามตรงใหญ่มากเอาไปลง ตามหาอะไรนะปลาทูสดนะครับปลาทูสดไป ปิ้งกันใช่ไหมครับเด็กๆปลาทูสดเอาไปปิ้งครับกินเป็นไหมกินเป็นไหม
ปลาทูน้องไม่
ไม่ชอบเหรอครับ แล้วก็อยู่กันที่สถานีแม่กลองนะครับผม สถานีรถไฟแม่กลองนะครับนี่ครับก็คือจะมี ของสดๆเต็มเลย ปลาทูสด
อันนี้ตัวใหญ่120แล้วก็100เดียวค่ะ100เดียว2 ถาด
เอาไหน
นะ แล้วแต่
ปลาบ้านเราแท้ๆอร่อยมากๆเลยค่ะตะกร้าตะกร้าลูกค้าหน่อยตะกร้า
อันนี้นะอันนี้120เหรอ
อันนี้120เหรอ
120 ค่ะ
อันนี้ 120ต้อง100เดียวเอา120ดีกว่า
เอากิโลค่ะ
เดี๋ยวลองเลือกไป <laughs> นะไป
โลเดียว
ปลาเพิ่งเข้าสดๆเลยค่ะ
เลย
เลือกเป็นไหมเลือกตาใส
เลือกดิ ตาให้มันตาใสๆนะครับ อ่ะถือ
มันมาสดๆมันมาสดๆจ้า
เอาตัวมาพ่อถือให้พ่อถือให้ ได้อ่ะพ่อถือให้
ได้เหรอ
ได้ครับพ่อถือให้ ใส่ไหม โอ้ยค่อยๆดิค่อยๆเดี๋ยวปลามันตาย ได้ไหมล่ะดูให้มันปลามันใส่เปล่า
ๆได้
ระวังมันตายนะระวังมันตาย
พอแล้วพอแล้ว ครบยางครบยางพอแล้ว
วักไส้ไหมคะ
ฟักไส้ไหม
ควักไปเลยก็ได้
ฟักครับ
ขออีกตัวหนึงค่ะโลครึ่ง
อีกตัวหนึ่งก็เนี่ย
เอาโลครึ่งหรือ2 โลคะ
โลครึ่งครับ ภารกิจซื้อของไป แคมปิ้งนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับก็ได้ของมาแล้วก็เด็กๆก็ช่วยกันถือคุณแม่ก็ช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมืออ่ะเดี๋ยวเรา เตรียม เอาของขึ้นรถแล้วครับผม แล้วก็ออกเดินทางกันได้ครับผม เดี๋ยวเย็นนี้นะครับภารกิจนะครับแคมปิ้งของเราจะได้กินอะไรบ้าง แล้วก็มาซื้อครกนะครับผม ครกกับเตาอุ้ยมีเตาถ่านด้วย มีครกไหม เดี๋ยวนะ ฮัลโหล
แกเอาคร
ฮะ
กดินครกดินครกหินไม่เอาครกหินมันหนัก
ดินเผาใช่ไหม
ครกดินมัน ใช่มันตำมันใหญ่มันตำได้เยอะด้วยแต่ไม่เอาครกหินมันหนัก
โอเคเขาจะครกดิน
ฮัลโหล
ครกดินยังไง
เนี่ย
เนี่ยครกดินเหรอ
เอาสากด้วยไหม
เอาด้วย
เอาสากด้วย90
จะเอาอะไรคะ
อันนี้
นั้นลองลูกใหญ่260
260ถ้าลูกเล็กอ่ะ
อันนั้น150
150มีอันนั้นด้วยเอาครกด้วย
เอาครบอะ
ครับเอาครกด้วย
เอาปลาเขาเอาครบเขาเอาครบเออ
ครกด้วย แล้วก็เอาอันนี้ด้วย อันนี้ใหญ่กว่าไหม
ใหญ่กว่าจ้ะนี่170นี่ 150ใหญ่กว่าเบอร์หนึ่งจ้ะ
อ๋อ อ๋อใหญ่สุดที่หิ้วแบบหิ้วมีอันไหนอ่ะ
อันนั้นนะพี่
อันนี้เหรอ
หน้าพี่อ่ะเออ
เบอร์2เลยนะ
ใช่ ถ้าสำหรับมีหูนะ
เบอร์1นี่เหรอ
เบอร์หนึ่งไม่มีหู
เอาอันนี้แล้วก็ครกครับ
อ้าวได้109นั้น90 28จ้า
ที่อะไรครับ
ครับ
ครบโอเคสแกนได้เปล่า
เดี๋ยวสแกนใช่ไหม
ครับ ครับ
เรียบร้อยจ้ะ
โอเคนะครับได้เตามาด้วยนะครับเพิ่มเติม ได้ครกกับเตาถ่านเด็กๆต้องชอบแน่เลย <laughs> ชอบเอาเตาถ่านนี่เอาไว้ทำกับข้าวได้ เสร็จแล้วครับเดินทางได้ ป่า
คนท่า
ครับ
เดี๋ยวแวะปั๊มด้วยนะ
นะครับตอนนี้ก็เดินทางนะครับมาถึงบ้านแล้วนะครับทีนี้เราก็จะทำการทำอาหารกินกันนี่นะครับก็ ตอนนี้เรามีเตาแล้วนะครับเรามีเตาเรามีโอ้เรามีทุกอย่างนะครับมีทุกอย่างมีกระทะก็มีนะครับครบเลยอึ๊บ นี่ครับเอาเตาก่อนเลย นะครับเอาเตาก่อนเลยนะครับผมไปครับ เดี๋ยวเราไปหาที่กัน ในการที่เราจะปิ้งทำอาหารมุมที่เราเล็งไว้ก็คือทางโซนนี้นะ ครับโซนนี้ นะครับตรงนี้ค่อนข้างโล่งนะ ตรงนี้แหละ ตรงนี้กันนะครับนี่ โซนนี้นะครับแล้วก็จะทำการก่อกองไฟกันนะครับหุงหาอาหารกันตรงนี้แหละคุณแม่บอกว่าให้เอาพวกไอเนี้ยไปทำข้างบนน้ำจิ้ม มันต้องถือให้คุณแม่ครับมันต้องทำข้างล่างแต่วันนี้มาเย็นไปนิดนึงนี่ไงถือไปคุณแม่จริงๆต้องทำทุกอย่างข้างล่าง ในสวนหมดเลยใช่ไหมแต่คุณแม่บอกว่าให้ทำข้างบนนะครับอ่ะก็ตามใจคุณแม่เขานะครับแต่เดี๋ยวคุณพ่อเนี่ยจะทำข้างล่างนะครับเอานี้ไปให้คุณแม่ก่อน อ่ะเด็กใส่รองเท้าบูทก่อนนะครับ
เฮ้ยใส่หมานี่
ปิดเลย โอเคไปลุย
เล่
เดี๋ยวเราต้องหาใบไม้มาก่อก่อนนะครับเด็กๆนะครับอันนี้ก็คือเข้ามาในความมืดนะครับ เดี๋ยวเราจะก่อกองไฟกันตรงนี้นะครับ อันดับแรกเราก็ต้อง ก่อกองไฟก่อนนะครับเด็กๆเอาใบไม้มา สุมเร็ว ใบไม้มาสุมนี่ครับจุดแล้ว นี่ครับใบไม้มาเอากองหญ้าแห้งอะครับอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละนั่นแหละเอาเลยติดแล้วติดแล้วเอาใส่เร็วใส่เยอะเลยใส่เยอะเลยใส่เยอะเลยใส่ให้มันโดนไฟเอาเร็วเร็วใส่เยอะเลยใส่เยอะเลย ใส่หญ้าด้วยใส่หญ้าด้วยใส่ให้มันติดอย่าให้มันดับ อย่าให้มันดับ ปึ๊บโอ้โห
เริ่มลามขึ้นแล้วอ่ะ เฮ้ย
นี่ครับมันก็จะนั่งกินกันอย่างนี้ ปึ๊บ
เสียงน้อง
ให้นั่งได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะทำการปิ้งปลากันแล้วนะครับผมเอาจากอันนี้แหละ นะครับก็คือเอาจากไม้ที่เราเผานี่แหละ นะครับเป็นถ่าน นี่ครับ ไม้ที่เราเผาก็เป็นถ่าน นี่ครับเป็นถ่านนะครับแล้วเราก็จะปิ้งปลากัน
เดี๋ยวดูหลังคุณพ่อ
โอเคครับอันนี้ก็คือ ที่ปิ้งปลา แกงมาแล้ว ไม่มีอุปกรณ์นี่แย่เลยนะ แต่ว่าดีอย่างก็คืออากาศอุ่นเพราะว่าเรามีกองไฟนะครับ ลองปิ้งกันดูเลยครับไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ อย่างนี้นะครับ
คุณพ่อเดี๋ยวไป
โอเคเก่งมาก
ตรงนั้นน่ะมันลามไปฝั่งนั้นแล้ว
เป็นเหรอปิ้งก็ไม่ใช่ทอด
พอได้ ปิ้งเดี๋ยวน้องนี่ปิ้งให้มา
อ่ะตรงนี้จะปิ้งก็ปิ้งอ่ะ
คุณพ่อไป
เนี่ย
นั่นน่ะมันลามไปแล้ว
ถือไว้เดี๋ยวพ่อเอาถ่านให้ไหม อันนี้นะครับน่าจะเป็นถ่านได้ อันใหญ่ แสดงว่าถ่านนี่ต้องใช้ ใหญ่หน่อยนะครับผมเล็กไปมันก็ไม่ได้
เหมือนจะลาม
ปลาทูย่างของเรานะครับตอนนี้มันจะได้กินแล้วเอาพักไว้ก่อนอย่าแรงเกินไปแล้วพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพอมันเอาวางไว้ตรงนี้ก็เดี๋ยวพอมันเบาก็ค่อยใส่โหไฟแรงดีนะโหถ่านเนี่ยต้องใช้ฟืนใหญ่อ่ะมันไฟแรงดีมากเลยมันโต๊ะเฝ้าได้ไหม
พ่อสองคนนี่แหละ
ฮะ
พ่อสองคนนี่แหละ
อ่ะงั้นต้องอยู่นี่นะเดี๋ยวพ่อมา
เฮ้ย
ดูด้วยนะอย่าให้มันดับ
พ่อ
ครับ
เป็นหมดแล้ว
ฮะ
เป็นหมดแล้ว
แบตอะไรหมด
เป็นโทรศัพท์อ่ะ
โทรศัพท์เหรอ
ใช่
นี่มีหมูด้วยน้องนิวหมูทอดเฮ้ยมีสตรอเบอรี่ครับใครจะกินอ่ะกินเลยอันนี้รู้แล้วว่าไฟฉายสำคัญมาก ครับดูดิโอ้ย นี่สุกแล้วนะครับผมเดี๋ยวดูมันควันออกเลยนะ นี่ไงโอ้ยสุกแล้ว
มานั่งตรงนี้มา
สุกแล้วครับสุกแล้วครับนี่
เร็วคัน
ฮะคันเหรอ สุกแล้ว นี่นะครับสุกแล้วนี่นี่นี่ นี่ครับสุกแล้วนี่นี่ครับแล้วก็น้ำจิ้ม ซีฟู้ดนะครับฝีมือคุณแม่อ๋อใส่ไป
ฝีมือคุณแม่อร่อยที่สุด
แล้วก็กิน เอานะ ลงท้อง
เห็นปะ
เผ็ด
ส่งนี่
อร่อย อร่อยมากอันโต๊ะส่องให้พ่อหน่อย ว่าจะกินต่อ นี่ครับ
แม่ไม่มีใครสั่งเลย แม่
ยัมมี่ อร่อยอร่อยอร่อยได้เลยครับ
ปลาทู
นี่ครับบรรยากาศ
มาโบยอุ้ยมึงไม่เห็น
ประสบการณ์วันนี้ก็สอนให้รู้ว่าเราต้องมีไฟฉายนะครับ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าต้องมีไฟฉายเท่านั้น
ใช่ถ้าไม่มีไฟฉายก็ต้องมีเทียนนะครับสองอย่างนะครับไม่งั้นมันมองกับข้าวไม่เห็นเลยมันมืด นะครับคือมันก็ต้องวางไว้เงี้ยนะครับ เนี่ยกองไฟก็กองไฟนะแต่ว่ากินกับข้าวก็ต้องกินกับข้าวกินได้กินได้ลุย อ่ะนะครับถ้าปลาทูไฟมันไม่แรงนะ เราก็ต้องเอาเนี่ยครับฐาน เนี่ยครับเป็นถ่านเลยไหมนะครับเป็นถ่านได้ แล้วเราก็ เอามาใส่ เติมเข้าไปเพิ่มความแรง โอเค
ขออะไร
บทเรียนนะครับในการแคมปิ้งครั้งแรกเนอะก็คือ
มันลามไปแล้ว
อันที่หนึ่งนะอันที่หนึ่งนะครับทุกคนต้องแคมป์ให้มันเร็วหน่อยไม่ใช่6 โมงนี่มืดๆแล้วไม่ไหว4 โมงเลย4 โมงเริ่มแคมป์เลยอันที่สองก็คือต้องมี
ไฟฉาย
ไฟฉายหรือเทียนก็ได้นะอันที่สามนะครับอันที่สามอะไร
ต้องใช้ไม้ตี
นู่นมันลามมากเลย
โอ้ยลามแล้วน้องนิว
ไฟไหม้
ต้องเอาไม้ตีแล้วนะครับทุกคนครั้งแรกใหม่หมดเลยนะครับผมทดลองดูนะครับไฟลามอีกแล้วนะครับเดี๋ยวหาไม้ก่อน นะครับวิธีการนะถ้าไฟมันลามนะ ตีตีอย่างเงี้ยครับมันก็จะดับ ให้มันอยู่ในวงจำกัดนะครับผมตรงนี้เป็นแหล่งฟืนแหล่งใหม่ที่เราเจอก็มีไม้เยอะเลย นี่ครับเต็มเลย แล้วก็ใช้ประโยชน์ด้วยนะ โอ้นี่ครับแรงเลย ถ้าโดนใบไม้มันก็จะแรงนะครับ หมดแล้วนะครับผมเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ของกินทุกอย่างก็หมดแล้วไฟก็เริ่มมอดลงแล้วนะครับตอนนี้กำลังเก็บของนะครับเพื่อเดินทางกลับนะเนี่ยครับระยะห่างจากที่แคมปิ้งกับบ้านนี่ครับบ้านอยู่แค่นี้เองนะครับมองไปก็คือเห็นบ้านแล้วนะครับอันนี้ก็คือ แคมปิ้งนะครับถือว่าเป็นประสบการณ์ในการแคมปิ้งของครอบครัวหมวกฟางครั้งแรกเลยนะครับผมก็สนุกมากเลยก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างที่ต้องเอาไปปรับปรุงยังไงก็ฝากติดตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ด้วยนะครับเสนาโทนี่หมวกฟางครับมีความสุขครับ
Happy.